สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูหมูชุบแป้งทอดค่ะ หมูชุบแป้งทอดที่เราจะใช้สูตรของร้านเจ๊จงค่ะ ซึ่งเป็นหมูทอดที่โด่งดังมากเลยค่ะ แล้วก็ขายดีมากด้วย แต่วันนี้มากับสูตรน้ำจิ้มแจ่วของเราเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นกระเทียมไทย แล้วก็ใช้เป็นพริกไทยขาวค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระเทียมไทยสักประมาณสิบกีบ พริกไทยขาวสักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักหมูกันเลยค่ะ หมูที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมูสามชั้นกับหมูสันนอกค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่เป็นซอสหอยลงไป ใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อด้วยกระเทียมและพริกไทยที่ตำละเอียดแล้วลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายอย่างละหนึ่งช้อนชา และที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ก็คือแป้งมันอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ในส่วนของแป้งมันจะใส่เพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่จะให้หมูของเรานุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพูดในส่วนของการหมักหมูนะคะ หมักหมูต้องหมักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ จะมากกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่วันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปหมักที่เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ และเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้ก่อนค่ะหนึ่งชั่วโมง มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ จะมาพูดในส่วนของแป้งทอดกรอบค่ะ แป้งทอดกรอบวันนี้เราใช้เป็นยี่ห้อใหม่ของเขาเลยนะคะ ก็คือรสดีแป้งชุบทอดค่ะ วันนี้ซองนี้นะคะ มาในปริมาณที่ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ พร้อมกับหมูที่เราใช้ทอดในวันนี้ก็คือ หนึ่ง กิโลกรัม ซองนี้ราคาซองละ สิบสอง บาทเท่านั้น รสชาติก็คือเป็นรสเผ็ดร้อนค่ะ ก็คือจะมีความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใครที่จะทานโดยที่ไม่ต้องพึ่งของน้ำจิ้มแจ่วตรงนี้ก็ได้ดีมากๆด้วยค่ะ จะนำไปชุบแป้งทอดของไก่ของหมูหรือว่าของผักต่างๆได้หมดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ใส่เป็นแป้งของยี่ห้อรสดีลงไปนะคะ รสเผ็ดร้อน จากนั้นให้เราเตรียมเป็นน้ำเย็นจัดค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนค่ะ ค่อยๆคน จังหวะนี้นะคะ ให้เราคนไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าน้ำยังไม่พอก็ให้เติมน้ำเย็นลงไป อย่าเพิ่งเทน้ำลงไปทีเดียวนะคะ เพราะว่าหมูทอดสูตรเจ๊จงของเรา แป้งนะคะจะต้องเคลือบติดไปที่หมูค่ะ แป้งนะคะก็มีส่วนสำคัญในการใส่น้ำลงไป ความข้นของแป้งนะคะ วันนี้ให้เพื่อนๆเช็คง่ายๆเลย ความข้นของแป้งเราจะเอาที่ประมาณของนมข้นหวานค่ะ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเนี่ย แป้งเขาก็จะเกาะติดไปที่เนื้อหมูเวลาทอดออกมาก็จะมีความน่ากินน่ารับประทานมากๆค่ะส่วนน้ำเย็นจัดนะคะ ใส่ก็ดีหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่ายี่ห้อนี้เขามีความกรอบมีความอร่อยอยู่แล้วค่ะเมื่อเราผสมแป้งทอดกรอบเสร็จแล้วค่ะ มาดูในส่วนของหมูที่เราได้หมักในตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมง เอาออกมาค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำหมูไปคลุกในแป้งที่เราได้ผสมไว้ค่ะ และนี่เมื่อกี้นะคะที่เราได้ผสมไว้ให้ความข้นเหมือนกับนมข้นหวานนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปค่ะจากนั้นเราก็ทำการคนคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้แป้งทอดกรอบเคลือบไปที่เนื้อหมูค่ะ แป้งทอดกรอบรสเผ็ดร้อนนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าก็จะมีสีของพริกออกหน่อยๆ จะมีสีออกส้มๆละเลื่อละเลื่อนะคะ ก็จะมีความเผ็ดเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะคะ กำลังดีกำลังกลมกล่อมเลยค่ะขั้นตอนของการคลุกแป้งกับหมูเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งกระทะค่ะ เริ่มตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะเลยนะคะ เพราะวันนี้เราทอดหมู เมื่อใส่น้ำมันลงไปพอประมาณแล้ว พอที่เราพอจะทอดหมูแล้วนะคะ ให้เราติดเป็นไฟแรง ไฟแรงจัดๆเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ให้เราปรับไฟแรงลงมาเป็นที่ไฟกลางค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ใส่หมูลงไปทอดเลยค่ะก็ให้เพื่อนๆทอดหมูไปเรื่อยๆนะคะ ก็เช็คดูค่ะว่าอีกด้านหนึ่งสุกแล้วหรือยัง แป้งสีสวยหรือยัง หมูสีสวยแล้วหรือยัง ถ้าได้แล้วเราก็ทำการกลับด้านหมูเลยค่ะ แล้วก็ทอดให้เป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็ตรงนี้นะคะก็ต้องเช็คอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าละหนีไปไหนนะคะ เดี๋ยวหมูจะไหม้ได้ค่ะและเมื่อหมูได้แล้วสีสันสวยแล้วสุกแล้วค่ะ เราก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ รอที่จะเตรียมตัวหั่นกัน ตรงนี้เราทอดหมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทอดเป็นหมูสันนอกค่ะ จริงๆแล้วหมูทอดของสูตรเจ๊จงนะคะ หมูเขาไม่ได้ใช้แค่สองอย่าง เขาใช้หมูหลายแบบมากๆ แต่วันนี้เรานำเป็นหมูสามชั้นแล้วก็หมูสันนอกมาทอดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่จริงๆแล้วร้านเจ๊จงไม่ได้มีแค่สองอย่างนี้นะ แต่เป็นสูตรแค่ตอนหมักหมูค่ะ และวันนี้พิเศษก็คือเราใช้เป็นแป้งสูตรเผ็ดร้อนค่ะ และในส่วนของหมูสันนอกก็เหมือนกันค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ แป้งสวย หมูสวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านเขา อีกด้านหนึ่งสุกก็กลับด้าน เมื่อได้แล้วเราก็ทำการตักขึ้นมาเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการหั่นหมูกันค่ะ เมื่อเราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูวิธีการทำน้ำจิ้มแจ่วของช่องของเราค่ะ เริ่มจากใส่ซอสแม็กกี้ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย พริกป่นสักสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยมะนาวบีบสดๆลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ ตรงนี้ก็คนคลุกเคล้าค่ะ ก็ชิมเอานะคะว่าขาดอะไร ถ้ายังขาดเปรี้ยวอยู่อีกเล็กน้อย ก็ใส่เป็น อ่า น้ำมะนาวเพิ่มขึ้นไปอีกได้ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับน้ำจิ้มแจ่วของเรา จากที่เราหั่นจัดใส่จานเสร็จเรียบร้อย พร้อมด้วยน้ำจิ้มแจ่ว นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหมูทอดเจ๊จงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ